สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะท่านมีเหรียญวัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ
ชีวิต ผู้ข้า ให้นำมา แต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
รุ่นนี้เป็นรุ่นพหุรมานนะคะ เมตตาอธิษฐานจิตปลูกเสกเดียวนะคะเหรียญพหุรมานค่ะคุณท่านมีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ศรัทธาเชื่อบารมีหลวงปู่คุ้มครองค่ะ ทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะคุณท่านเหรียญยันพหุรมานนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เขียนยันและอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวเลยนะคะคุณท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้ได้แบ่งปันมาจำนวนจำกัดค่ะย้ำอีกทีนะคะ วันนี้ได้แบ่งปันมาจำนวนจำกัดของท่าน วันนี้มีมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมดสองเนื้อนะคุณท่าน กล่องสีเขียวนะคะ เป็นเนื้อชนวนมวลสารค่ะ และกล่องสีแดงนะคุณท่านเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ท่านใดนะคะที่ตามหาตามเก็บกันอยู่วันนี้ต้องไม่พลาดค่ะคุณท่าน ตอนนี้ราคายังไม่แรงนะคุณท่านยังพอเก็บกันได้นะคะ แต่เชื่อว่าในอนาคตราคาเหรียญรุ่นพหุรมานต้องไปไกลแน่นอนค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะท่านเหรียญละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะเหรียญละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับคู่นี้นะคะ เนื้อทองแดงหนึ่งองค์ เนื้อชนวนหนึ่งองค์คู่นี้แบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บเหรียญหลวงปู่กันนะคะ คู่นี้แบ่งปันที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ คู่นี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะท่าน วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูมาเปิดโชว์ให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งเหรียญนะคะท่าน ให้ท่านได้รับชมเนื้อมวลสารกันนะคะ ว่าเหรียญสวยเพียงใดลายเส้นคมลายเส้นลึกทุกเหรียญของท่าน ท่านนะคะจะได้รับพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมแบบนี้เลยนะท่าน ย้ำอีกทีนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะท่าน ท่านนำไปแกะเองลุ้นหมายเลขโค้ดของหลวงปู่ศิลากันเองนะคะวันนี้ค่ะท่าน ท่านใดอยากรับชมตัวอย่างเหรียญนะคะ อยู่ไปพร้อมๆกันเลยนะท่าน นี่ค่ะ วันนี้นะท่านจะแกะโชว์ให้กับทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่เนื้อชนวนกันก่อนนะคะท่าน นี่ค่ะ แกะสดๆให้กับคุณท่านได้พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อนะคะ วันนี้นะคะ เนื้อชนวนค่ะขออนุญาตแกะเลยนะคะ แล้วองค์นี้นะคะท่านหนูก็จะเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะ องค์นี้ที่หนูแกะไว้เป็นตัวอย่างหนูก็ขอเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะ ท่านก็จะได้รับกล่องที่ซีลนะคะท่าน ไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขออนุญาตเลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยน้องท่าน นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะแล้วในเหรียญของท่านก็จะซีลมาให้กับท่านอีกทีนะคะ วันนี้นะคะท่านหนูเปิดได้หมายเลขโค้ดหนึ่งสามศูนย์นะคะ นี่ค่ะองค์นี้หนูก็จะเก็บไว้เองเลยนะคะด้านขวามือท่านดูค่ะจะต่อโค้ดคำว่าทพจุดสองนะคะต่อโค้ดทพจุดสองของท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านดูค่ะลายเส้นคมลายเส้นลึกนะคะตัวหนุมานค่ะ งดงามมากๆเลยน้องท่านเหรียญนี้นะคะหูต้องตันด้วยนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชนวนนะคะตัวอย่างเนื้อชนวนค่ะองค์นี้หนูก็จะเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะท่านก็จะได้รับกล่องที่ซีลเดิมเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นของท่าน เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันสักนิดนะคะท่าน นี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะเหรียญงามมากๆค่ะตัวหนุมานท่านชัดนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน ด้านหลังนะคะประกอบไปด้วยสองยันนะท่านเป็นยันพหุรมานนะคะและยันพุทโธระหังนะคุณท่าน นี่ค่ะ ยันพหุรมานนะคะงดงามมากๆค่ะผสมไปด้วยสองยันนะคะนะคะและยันพุทโธอรหังนะคะท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ไม่พลาดค่ะมีจำนวนจำกัดน้องท่าน เหรียญตัวอย่างนะคะเนื้อชนวนมวลสารค่ะตัวหนุมานนะคะคมๆเลยนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมาดูตัวอย่างเหรียญเนื้อทองแดงกันนะคะ หนูขออนุญาตเปิดนะท่านเปิดให้กับคุณท่านได้ชมกันพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเหรียญนี้หนูจะเก็บไว้บูชาเองนะคะท่านจะได้รับกล่องที่ซีลเดิมเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขออนุญาตนะคะท่านแกะรับชมไปพร้อมๆกันวันนี้เลยนะคะท่าน ตอนนี้ราคายังไม่แรงนะคะเพราะว่าเพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันที่หกกรกฎาคมของท่านปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ตอนนี้ราคายังไม่แรงน่าเก็บกันค่ะท่านหากในอนาคตนะคะราคาไม่แน่น้องท่านราคาอาจจะต้องไปไกลแน่นอนค่ะ เก็บได้เก็บน้องท่านมีจำนวนจำกัดนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านเนื้องามเช่นกันนะคะเนื้อทองแดงสังเกตนะคะ โค้ดทอพอจะตอกด้านซ้าย ซ้ายมือนะคะท่านนี่ค่ะวันนี้ได้หมายเลขโค้ดเก้าศูนย์แปดน้องท่านเก้าศูนย์แปดเลขโค้ดสวยด้วยนะคะองค์นี้หนูก็ขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะท่านองค์นี้หนูหนูเก็บไว้บูชาเองเลยค่ะ ท่านก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมเลยนะคะ เหรียญงามมากๆของท่านท่านดูตัวหนุมานนะคะ ลายเส้นคมๆของท่าน นี่ค่ะตัวหนุมานนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ ด้านหลังประกอบไปด้วยยันพหุรมานนะคะ และยันพุทโธอรหังค่ะ ประกอบไปด้วยสองยันนะคะท่าน มีประสบการณ์ชายแดนนะคุณท่าน นี่ค่ะ ยันนะคะคุณท่านขึ้นชื่อเรื่องอ่ากันภัยนะคุณท่านกันเหนียวนะคะ นี่ค่ะ คุ้มครองปกป้องนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ หากวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ อยากเช่าบูชาค่ะท่าน ให้คุณท่านนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อสายด่วนสายตรงมาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ หากท่านรับบูชาหนึ่งองค์นะคะ รับบูชาหนึ่งองค์ องค์ละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ถ้าท่านใดรับคู่นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่ศรัทธานะคะท่าน ที่ศรัทธาอยากให้ท่านได้เก็บกันนะคะ ถ้าแบ่งปันคู่นี้ได้นะคะท่าน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณท่าน มีจำนวนจำกัดนะคะ และมีผ้ายันให้กับคุณท่านนะคะ ทุกบ้านทุกรายการค่ะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ